องค์นี้นะครับ วันนี้อยู่กับชี้จุดจ่ายตังกับ คังปากน้ำ เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กันนี่ผมตัดซองซีลเพื่อทุกคนเลย จริงๆไม่อยากจับเลยนะ เพราะว่าเป็นองค์ที่สวยมากๆนะครับ ฟึบนี่เลย องค์นี้เป็นเต่าไตรมาสหลวงปู่หลิว เนื้อทองแดงหลักพัน เนื้อเงินหลักหมื่น แต่ว่าเนื้อทองคำหลักแสนครับ วันนี้นะครับอยู่ชี้จุดจ่ายตังกับ คังปากน้ำนะครับ ก็องค์นี้เป็นเต่าไตรมาสเนื้อทองคำหลวงปู่หลิวนะครับ ด้านหลังนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเป็นเนื้อทองคำค่อนข้างที่จะเงา แล้วก็สะท้อนไฟนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีตอกเลข 88 นี้ทุกองค์ไม่ใช่ run number นะครับ ตอกเลข 88 นี้ทุกองค์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องพิจารณาตอกเลข 88 นะครับ เลข 8 เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ ผมบอกได้เลยนะ ตอกผนังต้องลึกๆ คมๆ พื้นข้างในจะเป็นทรายๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวเลขจะเป็นแบบนี้เลย ฟอนต์แบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างออกมาเนี่ยจะมีตอกโค้ด ผนังหลุมลึกลงไป ตัวโค้ดข้างในพื้นเรียบตึง นะครับ เป็นแบบนี้เลย พวกแดงๆพวกนี้คือสนิมทองพวกนี้เนี่ย ถือว่าดี เพราะว่าพระไม่ได้ผ่านการใช้งาน นะครับ พวกนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับ และอย่างต่อไปนะครับ ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเหรียญเขียนว่ายังไงนะครับ ก็คือ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐมปี 2536 นั่นเองนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่เรียกได้ว่าสวยมากๆหนึ่งเลย เพราะว่าอะไรจมูกโด่งครับ ไม่ได้เห็นแทบไม่เห็นองค์ไหนที่จมูกโด่งแบบนี้มาเลย แหลมเฟี้ยวแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ องค์นี้สุดมากๆ นี่สุดมากๆ แล้วก็ด้านบนนะครับ เนี่ย เป็นเม็ดๆเลยนะครับ หน้าตา คมชัดเจนถือว่าเป็นองค์ที่ขนาดค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับ แล้วก็ทุกอย่างคมมาก เพราะบัวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ตั้งเป็นสันหมด ถ้าเห็นมิติตรงนี้เนี่ย พวกนี้คมชัดเจนมากๆนะครับ พื้นจะเป็นรอยขนแมวขัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ย เป็นอะไรแบบว่าเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเงามากๆนะครับ เนี่ย แล้วก็อย่างต่อไปฟอนต์ยันต่างๆ คมชัดเจนไม่ต้องพูดถึง ตัวเต่าด้านหน้าจะอูมขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเสมอหมดนะครับ ตัวเต่าด้านหน้าจะอูมขึ้นมาจำฟอนต์หูเหรียญไม่แม่นๆนะครับ พวกนี้สำคัญ เนี่ย พวกนี้เนี่ยเป็นพระที่มีมิติค่อนข้างเยอะและเก๊ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ กับพระรุ่นนี้นะบอกไว้ก่อนเลย นะครับ แต่ว่าต้องใช้วิธี พิจารณาดีๆ ศึกษาดีๆนะครับ รับรองเข้าใจไม่ยาก นะครับ จังหวัดนครปฐม 2536 นั่นเองนะครับ ตัวเต่าตรงนี้จะมีเท้าอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเท้าของเต่าเนี่ยพวกนี้ปลายเล็บเนี่ย จะเห็นข้างบนของปลายเล็บเนี่ยจะเป็นเสี้ยนๆอยู่ข้างบนผิวนะครับ ปลายเล็บเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดสำคัญพอสมควรนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นอะไรที่ละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งผมตัดซองซีลมาเพื่อแบบว่าถ่ายยากจริงๆตอนแรกว่าจะถ่ายในซองซีลแต่ว่าถ่ายมองแล้วไม่เห็นจริงๆครับ ก็เลยตัดออกมาเห็นไหม คมมากเป็นพระที่คมมากนะครับจะเห็นว่า slope เห็นไหม slope ลงมาอย่างนี้ เนี่ยเป็นพระที่แกะบล็อกได้คมเพราะเป็นปีถือว่ายังไม่เก่ามากขนาดนั้นนะครับผ่านกาลเวลามา 20-30 ปีนะครับก็ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เก่าแบบ 60-70 ปีอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกได้ว่าตลาดมากๆซื้อง่ายขายคล่องนะครับนี่ เรารูหูเจาะจะปิ้นเล็กน้อย นะครับเนี่ยสีทองคำค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วขอบเนี่ย ตรงบริเวณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าจะมีขอบปิ้นปิ้นปิ้นนะครับปิ้นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามภาษา เหรียญรุ่นนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้เลย นะครับและเห็นไหมพื้นด้านหลังเนี่ย เงาไหมนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า ทุกจุดคมหมดแทบจะไม่มีเบอร์เลย ทุกจุดคมหมดถ้าจะให้ผมเอียงดูเนี่ยเห็นไหมแกะบล็อกได้เป็นสันมากตั้งเป็นสันหมดเลย คมชัดเจนหมดเลยแล้วก็เรียกได้ว่า เป็นเหรียญยุคใหม่อะเนาะที่เรียกได้ว่าการแกะบล็อกเนี่ยวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แกะบล็อกผิดพลาดน้อยนะครับแล้วก็ รอยเส้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยลายเส้นต่างๆเป๊ะ มากๆเห็นไหม เนี่ยคมจริงๆนะครับตัวจริงยิ่งคมกว่าในรูปเพราะในรูปสะท้อนไฟค่อนข้างเยอะนะครับแล้วพลิกมาด้านข้าง ตัวตัดจะเป็น ขาดนะครับแบบนี้เลยแล้วจะเป็นร่องๆนี่ตัวตัดขาดแล้วเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับในร่องเท้าเนี่ยจะเป็นร่องๆอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม แล้วบางจุดก็จะมีตัดหัก นะครับแล้วแต่จุดนะเหรียญรุ่นนี้มี แล้วแต่จุดเห็นไหม นี่ ต้องแกะจากเลี่ยมเลยนะ โอ้โหองค์เล็กองค์เล็กเสียวเสียวเสียว นี่ตัดขาดนี่ไหมเห็นไหม พวกนี้เนี่ยจริงๆองค์นี้นี่ แบบว่าไม่อยากใส่ตลับกลับไปเลยไม่อยากเลี่ยมเพราะว่าไม่อยาก ให้โดนเลี่ยมเลยนะครับเห็นไหมจะมีตัดหักบ้างเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดที่เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับตรงซอกข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องๆๆๆนะครับเนี่ย พวกนี้ถ่ายยากมากนะผมบอกเลยว่า ตอนแรกว่าไม่อยากจะถ่ายแล้วเพราะว่า ถ่ายยากแล้วก็เห็นไหมตัวตัดด้านล่างเนี่ยเป็นร่องๆหมดเลย ตัวตัดเนี่ยผมส่องให้เห็นอย่างชัดเจน จะได้บางทีใครเอาไปเปิดเทียบ เราจะได้เห็นอย่างเข้าใจและอย่างถ่องแท้นะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ย เราจะได้เข้าใจกันทำความเข้าใจกันนะครับ เรามาร่วมศึกษากันนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นอาจารย์หรือว่าอะไรมากมาย ผมแค่แบบว่าเอ้ยเทียบพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับท่านใดที่มีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาแบ่งปันผมได้นะครับ อย่างพระทองคำอื่นๆหรือว่าพระอย่างเงี้ยนะครับเต่าเป่าปลดหนี้รุ่นเป่ารุ่นปลดหนี้เนี่ยก็หลายหลายแสนนะครับท่านใดมีก็ยินดีรับเช่า อย่างเงี้ยรุ่นไตรมาสอาจจะไม่แพงมากนัก เพราะว่าเนื้อทองแดงก็ยังอยู่หลักพัน เนื้อเงินหลักหมื่น เนื้อทองคำหลักแสนอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าพอเป็นรุ่น ปลดหนี้เนื้อทองแดงหลักหมื่น เนื้อเงินแสนกว่าบาท เนื้อทองคำหลาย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 แสนนะครับ ก็มาแบ่งปันกันได้ วันนี้อยู่ผมคังปากน้ำนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ท่านใดมีพระแบบนี้หรือพระทองคำพระเต่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งรูปมาทาง ID Line @ik แล้วก็เลข7 7ตัว หรือว่าเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ได้เลยนะครับ ติดกับลิฟต์ตัวกลางครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ